แรงงานข้ามชาติเป็นกลไกสำคัญเป็นบุคคลสำคัญส่วนหนึ่งในสังคมไทย เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเศรษฐกิจไทยขับเคลื่อนด้วยแรงงานข้ามชาติ เป็นหลักเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น เขาเป็นบุคคลหนึ่งเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันกับเราเมื่อเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ช่วยกันดูแล สิทธิที่เขาควรจะได้รับก็ควรจะเท่ากันกับพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นเขากับเราคือพวกเดียวกันในประเทศไทยแห่งนี้ครับเราช่วยกัน
จากการประชุมนะครับในการเรื่องของการขยายผลการทำงานด้านสิทธิมนุษยชน ในกลุ่มแรงงานข้ามชาติในสถานการณ์แพร่ระบาด Covid-19 นะครับ ซึ่งเป็นความโครงการความร่วมมือระหว่างมูลนิธิวัฒนเสรี The Freedom Story และองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าทางเรียกว่าใจกล้า
กิจกรรมในวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ เป็นภาคสรุปของโครงการที่เป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิวัฒนเสรีกับใจกล้านะครับเป็นการนำเอาการทำงานในตลอดหกเดือนที่ผ่านมาเพื่อนำมาสรุปให้กับภาคต่างๆหน่วยงานภาคต่างๆเนี่ยได้เข้าใจว่า ผลการทำงานเป็นยังไง
เจ็ดครั้ง แล้วก็ลงท้ายด้วยที่ว่า เวลาไปทำงานเสร็จแล้ว หน้ากากอนามัยต้องถอดทิ้งในทันทีทันใดก่อนที่จะเข้าบ้านต้องล้างมือ
เกินบรรลุเกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับจริงๆเราตั้งใจว่าเราจะมีอาสาสมัครแค่ยี่สิบคนแต่ว่าอาสาสมัครที่เข้าร่วมโครงการนี้เนี่ยมีถึงห้าสิบสองคนนะครับเราต้องการอาจจะเข้าตรวจ เอ ที เค แล้วก็อบรมให้กับแรงงานเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนแต่มีแรงงานที่เข้าร่วมกับโครงการนี้ถึง หนึ่งพันสองร้อย คน นะครับเราต้องการที่จะทำงานร่วมกับชุมชนในสามอำเภอครับก็คืออำเภอเมืองอำเภอแม่สายอำเภอแม่สวยแต่เรามีอำเภอแม่ลาวที่เสริมเข้ามาเมื่อเขาผ่านโครงการนี้เนี่ยเขารู้ว่าทำไมต้องทำทำไมต้องป้องกันทำไมต้องล้างมือทำไมต้องใส่แมสทำไมต้องตรวจ เอ ที เค บ่อยๆทำให้เขาได้รู้จักโควิดมากขึ้นว่าไม่ใช่แค่เป็นโรคที่ติดต่อกันอย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นโรคที่เมื่อเป็นแล้วเนี่ยเขามันมีผลกระทบระยะยาวกับสุขภาพเขาจะป้องกันมันยังไงนะครับอันนี้ก็ทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม และส่วนสำคัญส่วนสุดท้ายก็คือการร่วม การทำงานร่วมกับภาครัฐนะครับโดยเฉพาะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายสาธารณสุขอำเภอ
ท่องเที่ยวนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพี่น้องแรงงานนะครับที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับของจังหวัดของเรานะครับสาธารณสุขเองนะครับก็ให้ความสำคัญนะครับ การทำงานกับของมูลนิธินะครับวัฒนเสรีหรือ Freedom Story นะครับก็ทางสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยนะครับก็มีความร่วมมือในเรื่องของการที่จะ ให้ทาง Freedom Story เนี่ยนะครับเป็นผู้ที่จะ สื่อสารนะครับกับแรงงานต่างด้าวนะครับรวมถึงนะครับ เป็นจุดนะครับที่ทำให้ แรงงานข้ามชาติเนี่ยสามารถเข้ามารับวัคซีนของเราได้มากขึ้นนะครับโดยมีทั้งเรื่องของฮอตไลน์นะครับที่อาสาสมัครได้ดำเนินการให้ นะครับแล้วก็การที่ออกหน่วยร่วมกันนะครับในการที่จะให้วัคซีนเชิงรุกนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่เข้าถึงยาก นะครับการที่สาธารณสุขจะลงไปค้นหาหรือการจะออกวัคซีนเชิงรุกเนี่ยนะครับต้องได้รับความร่วมมือนะครับส่วนหนึ่งก็เรื่องของการสื่อสารนะครับเรื่องของภาษานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสสจเองเนี่ยก็ เป็นจุดอ่อนของเรานะครับเรื่องของภาษาการทำโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ที่เป็นภาษา ของเขานะครับ
ตอนนี้โครงการแรงงานข้ามชาติตอนนี้พอดีช่วยเหลือหน่วยมูลนิธิแต่ละหน่วยเนี่ยช่วยเรื่อง เอ ที เค เนาะคนที่เป็นสมมติว่าลักษณะที่ติดโควิดปุ๊บจะอยากตัว ช่วย เอ ที เค ข้อแรกนะครับข้อที่สองมาจะมีใช้แมส แล้วก็นั่งยาล้างมืออะไรนะครับช่วยช่วยหน่วยมูลนิธิช่วยมานี่เยอะแยะมากเลยตัวเนี้ยแล้วก็เลยดีขึ้นดีขึ้นเยอะนะครับแล้วก็เลยตอนนี้หน่วยมูลนิธิมีหลายหลายหน่วยช่วยกันดูแลแล้วก็อาสาสมัครช่วยกันร่วมมือฐานนี่ ดีมากเลยครับ